สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าพระประหลัดสุรศักดิ์โชติวโรเจ้าอาวาสวัดแท่นบัลลังก์ ตำบลทรัพย์พระยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ขุดเจอก้อนหินประหลาดทรงกลมคล้ายกับลูกนิมิตเมื่ออยู่ในร่มหรือที่มืดจะเหมือนหินธรรมดาแต่พอโดนแสงไฟหรือแสงแดดจะเปล่งประกายเป็นสีน้ำเงินเชื่อว่าน่าจะเป็นหินมงคลเก่าแก่ประจำวัด จากนั้นผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังวัดแท่นบัลลังก์ก็ได้พบกับพระประหลัดสุรศักดิ์เจ้าวาดก็ได้นำก้อนหินที่ขุดเจอออกมาให้ดู พร้อมเล่าให้ฟังว่า เมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมา ขณะดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดแท่นบัลลังก์ใหม่ๆฝันเห็นปู่ฤาษีประจำศาล ที่มีตั้งแต่ ก่อตั้งหมู่บ้านโดยปู่ฤาษีได้บอกในความฝันว่าจะให้ของดีแต่ต้องไปขุดเอาเองที่หน้าปราสาทแท่นบัลลังก์ กระทั่งรุ่งเช้าเจ้าอาวาสได้เดินทางไป ประชุมที่ตัวจังหวัดจู่ๆก็นึกถึงเรื่องที่ฤาษี เข้าฝันตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่ความฝันคงไม่มีจริง จนผ่านไปสามวัน จึงตัดสินใจเอาจอบไปขุดที่หน้าปราสาทแท่นบัลลังก์ตามที่ปู่ฤาษีบอกในความฝันพอขุดไปได้หนึ่งเมตรก็ไม่พบอะไรจึงกลบดินใส่หลุมคืนแต่พอกลบ ได้เกือบเต็มหลุมก็ได้ยินเสียงจอบกระทบอะไรบางอย่างคล้ายเสียงหินจึงหยิบขึ้นมาดู ก็พบเป็นหินลักษณะทรงกลมคล้ายกับลูกนิมิต หนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมเส้นรอบวงประมาณสี่นิ้ว ซึ่งตอนที่เจอก็ดูเหมือนหินเก่าแก่จึงนำเก็บมาไว้ที่กุฏิ ก็ไม่ได้คิดอะไร กระทั่งมีเจ้าหน้าที่ จากกรมศิลปากรเดินทางมาตรวจสอบปราสาทในพื้นที่จึงนำก้อนหินดังกล่าวให้ดูเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าลักษณะคล้ายลูกนิมิตที่มีเกือบทุกปราสาทแต่ที่นี่ดูก้อนใหญ่กว่าทุกที่แต่ที่แปลกคือเมื่อหินก้อนดังกล่าวอยู่ในที่ร่มจะดูเป็นหินธรรมดาแต่พอโดนแสงไฟหรือ แสงแดดหินจะกลายเป็นสีน้ำเงินทั้งก้อนเจ้าอาวาสบอกว่าจริงๆก็ไม่อยากนำเรื่องราวดังกล่าวมาเปิดเผยเพราะกลัวญาติโยมจะว่ามองว่างมงายแต่พอเจ้าหน้าที่บอกว่าที่อื่นก็เคยเจอแต่ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นหินอะไรก็อยากให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบว่าเป็นหินอะไรเพื่อจะได้บอกกล่าวกับชาวบ้าน แต่ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นหินมงคลเก่าแก่เพราะตรงกับในความฝันปู่ฤาษีคงอยากให้ของมงคลไปประจำที่วัดแห่งนี้หากญาติโยมอยากจะมาดูก็สามารถมาดูได้ที่วัด แต่ไม่อยากให้มองเป็นเรื่องงมงายอยากให้ดูเป็นเรื่องของมงคลมากกว่า หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ